เฮ้ยทำไมรู้สึกหิวจังเลยล่ะเนี่ย เอ๊ะแกมว่า อยากไปกินทาโกยากิน่ะ ฮะ แกมอยากกินทาโกยากิ โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน ได้เลยเจ้านาย ได้เลยจ้าแจม เฮ้ย ฉันก็หิวเหมือนกันแหละ แจมก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวเรารีบไปซื้อทาโกยากิก่อนดีกว่า ดีไหมแกม เจ้านาย เอ๊ะ เจ้านายมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มีคนขายอะไรอยู่ หนูเจ้าหนูมาดูหน่อย เอ๊ะอะไรอะแจม หนูหนูหนู เอาโถส้วมไหมจ้าหนู เจ้านาย เจ้านาย แจมอยากได้โถส้วม เอ๊ะ แจมจะเอาโถส้วมไปทำไรหรือ ที่บ้านเราก็มีอยู่โถนึงแน่ ก็โถของเจ้านายไง แจมไม่มีโถส้วม แจมอยากได้โถส้วมอันนึงหรอ เอ๊ะ คุณป้าคะ โถส้วมนี่ขายยังไงหรอคะ โถส้วมนี่ก็ขาย ป้าขายให้ละในราคาถูกๆเลยจ้ะ กี่บาทหรอคะ ในราคาแค่100 เยนเอง เจ้านาย เจ้านาย ซื้อไปเถอะ ถูกจะตายมุย นานะเจ้านาย แจ่มก็ยังไม่มีโถส้วมได้เลยจ้ะ นี่ค่ะป้า100 เยน ขอบคุณจ้ะหนูที่ช่วยป้ามาอุดหนุนนะ ได้จ้า บ๊ายบายป้าไปแล้วจ้ะหนู อ้าว อยู่ๆป้าก็ไปแฮะ แล้วเราจะแบกโถส้วมไปยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันแบกไปเอง เอื้อ โอ้โห ทำไมมันหนักมากเลยเนี่ยโอ้ย ตั้งตรงนี้เหรอแจม ใช่แล้วเจ้านาย มาแจม ฉันอยากกินทาโกยากิ จะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยมา รีบไปซื้อกันเถอะ โอเคเจ้านาย อ้าวแจ่มทำไมไม่ขี่รถไปอ่ะ ไม่เอาเจ้านาย แจ่มอยากออกกำลังกายดูสิ โอเคแจ่ม โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ล่ะแจ่ม แกไม่เหนื่อยหรอ แจ่มไม่เหนื่อยอยู่แล้ว ก็แจ่มเป็นแมว โอ้โห ร้านทาโกยากิอยู่ตรงหน้าเอง โอ้ย ฉันเหนื่อยมากเลยนะแจ่ม ที่หลังแจ่มก็เดินมา คนเดียวสิ เอ้ย ตัวเดียวสิ เดี๋ยวฉันขี่รถมา ไม่เอาเจ้านาย คุณลุงคะ ขอทาโกยากิ2ค่ะ ได้เลยจ้ะแม่หนู ทาโกยากิ2ใช่ไหมล่ะจ๊ะ นี่ไงได้มาแล้ว อร่อยมากเลยใช่ไหมแจ่ม ใช่เจ้านาย อร่อยมากเลย มา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ ได้เลยแจม อุ้ยไปผิดซอยแฮะโอ๊ยตอนไหนจะถึงบ้านเราเนี่ยแจมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงใกล้จะถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วเจ้านาย ถึงแล้วหรอมาเดี๋ยวเรามาดูช่อง เดี๋ยวเราไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel กันดีกว่าแจมโอเคเจ้านาย โอเคจ้ามาเดี๋ยวเราไปดูกัน ได้เลย ลาลาลานี่ไงเดี๋ยวฉันขอดูคลิปอะไรดีนะเอาคลิปนี้แหละถ้าใครอยากดูลิงก์คลิปในเม้นต์เลยค่ะเอาคลิปไปทำโตเกียวให้ลูกค้า นี่มันก็ตอนเย็นแล้วนะแก้มเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีกว่าดีไหมแก้ม โอเคเจ้านายแก้มก็หิวอยู่เหมือนกันเลยตอนนี้ฉันจะขี่รถไปแล้วนะ เฮ้ยฉันละเหนื่อยโอเคเจ้านายแจมก็เหนื่อยเหมือนกันใช่ใช่ใช่โคตรเหนื่อยเลย จอดรถตรงนี้แหละมาแจมเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อข้าวปั้นกันเถอะได้เลยเจ้านายโอเคโอเค ไหนนะข้าวปั้นตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เอ้ย แจมแกทำของของเขาหล่นทำไม แจมไม่ได้ตั้งใจนี่ มาเลือกข้าวปั้นกันเถอะเจ้านายโอเค อุ้ยแจมทำของเขาทำไมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวรีบไปคิดตังก่อนดีกว่าเฮ้ยแจม หนูทำลายหล่นน่ะไปเก็บเลยนะ แจมแกไปเก็บสิ ไม่เอาเจ้านายมารีบออกมากันโอเคเฮ้ยดีนะไม่โดนพนักงานดุเอาน่ะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปกินของอร่อยกันเถอะแจมโอเคเจ้านาย มาแจมรีบขึ้นมานั่งเร็ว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  โอเคแจมมานั่งแล้วของที่เราจะกินของที่เราจะกินแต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 น ก็คือไอศครีม อร่อยมากเลยแจม อร่อย ทำไมแจ่มไม่กินน่ะอ๋อแจ่มกินข้าวปั้นอยู่ในรถมาแล้วเจ้านาย เฮ้ยนี่มันก็ค่ำแล้วนะเดี๋ยวฉันไปนอนแล้วแจ่มโอเคเจ้านาย โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่า เอ๊ะลืมอาบน้ำไปสนิทเลยต้องไปอาบน้ำซะแล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำไปแต่งตัวเสร็จแล้วก็เข้านอนก่อนดีกว่า เริ่มง่วงแล้วละเซ มาและนอนเลยดีกว่า ขอฟิวขอฟิวขอฟิว เฮ้ย ทำไม รู้สึกเบื่อจังเลยล่ะเนี่ยเจ้านาย เอ๊ะ เจ้านายไปนอนแล้วนี่นา งั้นเดี๋ยวแจ่มเขาไปนอนก่อนดีกว่า เฮ้ย เอ๊ะ เจ้านายเดินยืนทำไมเนี่ยเจ้านาย พอดีฉันปวดเยี่ยวนะแจ่ม อ๋อ งั้นแจ่มนอนอยู่ตรงนี้แหละ อ้าว ทำไมไปนอนอยู่บนพื้นล่ะ ทำไมไม่นอนอยู่บนเตียง ไม่เอาเจ้านาย โอเค โอ้ย เดี๋ยวรีบไปเยี่ยวก่อนดีกว่า ปูด เฮ้ย นี่ฉันมาเยี่ยวหรือฉันมาอึเนี่ย ฉันก็งงตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวรีบนอนก่อนดีกว่า ขอฟิลณเวลาตี 3ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเวลาไหน แต่เดาเอา ขอฟิลเฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย เจ้านาย เจ้านาย ช่วยแจ่มด้วยเจ้านาย เอาแจ่มลงไปนอนอะไรตรงโถส้วมน่ะ เร็วๆรีบลุกขึ้นมา ฉันจะนอน เจ้านาย เจ้านาย ช่วยแจ่มด้วย เจ้าโถส้วมหนีมันดูดแจ่มเข้าไป แจ่ม อย่ามาล้อเล่นนะ เดี๋ยวฉันไปนอนแล้ว เจ้านายช่วยแจ่มด้วย เจ้านาย เจ้านาย ดูดแจ่มเข้าไปแจ่มออกมาไม่ได้ โอเค เดี๋ยวฉันช่วย เอื้อ เอื้อ แจ่ม แกเข้าไปได้ไงเนี่ย อุ๊ย ทำไมมันดึงไม่ออกเลย เจ้านายช่วยแจ่มด้วย โอเค ฉันก็จะช่วยแกอยู่เนี่ย เอื้อ อุ๊ย ทำไมมัน อุ๊ย อุ๊ย กว่าจะดึงออกมาแทบจะตายเลยนะเนี่ย โอ๊ย เหนื่อยปริเย่เฮสโมเฮ เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปนอนแล้วแจ่ม โอเค เจ้านาย โอ้ย โถส้วมบ้านนี้มันดูดแจ่มเข้าไป แล้วแจ่มทำอย่างไรให้มันดูดเข้าไปล่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย